สวัสดีครับนะครับ ผมวันนี้ดรณรงค์นะครับ พาท่านผอประหยัดเขาวัน มาเยี่ยมเพื่อนสิทธิชัยสมัยก่อนเป็นหัวหน้าห้องอะไร ฮะมมหนึ่ง
มห้าทับสอง
มห้ามมอะไร
มห้าทับสอง
มห้าทับสองเออเนี่ยสิทธิชัยพิบูลมังสาหารทำงานที่พัทยานะครับ วันนี้ดีใจที่ได้เจอเพื่อนนะครับ เพื่อนก็ happy ดีนะครับ แล้วมีความสุขสุขภาพแข็งแรง วันนี้เพื่อนเลี้ยง อะไรต้มเลยนะ
กระดูกหมู
ต้มหมูเออต้มกระดูกหมูนะครับ ประมาณร้อยโลนะครับ อร่อยมากๆนะครับนี่เอออร่อยมากเลยครับนี่อร่อย แล้วเบียร์อีกประมาณร้อยลังนะครับ แต่ไม่บอกยี่ห้อนะครับ เพราะไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ <laughs> ประทับใจในเพื่อนมากนะฮะเดี๋ยวจะมาล้มทับอีกให้แบนเลยนะครับ <laughs> เพื่อนบอกว่าบอกพมจุดสองมาที่เจ้าภาพอ่ะ
หืม
อยู่บอกพมจุดสองมาเที่ยวเออ
ขอเชิญเพื่อนพมสิบสองทุกคนนะครับ มาเที่ยวพัทยากันนะครับ
เออ
มาพักที่โรงแรมผมได้นะครับโฮมยี่สิบสี่ครับ
มา โรงแรมมีประมาณหมื่นกว่าห้องนะอันนี้นั้นไม่เป็นไรมาหาผมดรณรงค์ที่โรงเรียนก็ได้ มาพักที่บ้านมาเยี่ยมที่เพื่อนสิทธิชัย มาพักที่โรงแรมได้ครับ พัทยากลางนะครับยังไงติดต่อเบอร์เบอร์อะไรครับ อ่า
ศูนย์เก้าสี่สี่สองเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสามครับ
อ่า ย้ำอีกทีครับ
ศูนย์เก้าสี่ สี่สองเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าสามครับ
ส่วนผมดรณรงค์ตาม Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ดรณรงค์ Ladadok หรือดรณรงค์ ลำเพลินครับ ขอบคุณครับ Welcome to พัทยานะครับ ขอบคุณครับในวันนี้ยินดีต้อนรับท่านผอประหยัดเถาวันรูปหล่อนะครับ จากเมืองวารินชำราบมาเที่ยวอุบลราชธานีมาเยี่ยมเพื่อนสิทธิชัยรักพรมาผมด้วย โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ